ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขภูมินะคะ พระอาจารย์เพิ่นทำวิธีอยู่หลังวัดนะคะอยู่ท้ายๆวัดเป็นเลขภูมิเจ้าที่แต่ว่าทำวิธีขอนี่ใส่ใส่ตัวเลขเอาไว้ข้างในผ้านะคะแล้วก็พันเอาผ้าขาวพันนะคะแล้วก็เปิดมาทีละอันทีละอันเพิ่นขอเลขสามตัวนะคะ ทำวิธีหลายรอบนะคะก็ได้รอบละโตละโตครบสามตัวแล้วก็พ่อนะคะแล้วก็เป็นเลขเสียงท้ายเอาธูปเสียงท้ายว่าจะท้ายว่าเลขจะคล้ายกันกับเลขที่เป็นเลขพันพาเนี่ยจะคล้ายกันบ่ผลปรากฏว่าเลขคล้ายๆกันนะคะ จะเป็นตัวใดพระอาจารย์มั่นใจว่างวดนี้ดีบ่ดีแตกสามตัวนะคะเพราะว่าทำครั้งแรกนะคะ ทำครั้งแรกมักจะเข่าสามตัวเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ยันทันตา ธรรมะสัมมกาโลยันทันตาธรรมะสัมมกาโลยันทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพิ่นสิเปิดที่ละอันนะคะ ที่ละตัวที่ละตัว
แต่ว่ามันได้บ่ แต่ว่ามันได้บ่
ไอ้ที่ถือไว้ไปเคยเคยเคยเฮ็ดอยู่แล้วมัน
เพิ่นให้พัน
ก็สิว่า
เพิ่นให้เปิดทีละอัน
เคยเฮ็ดไปดูเออ
บ่ เป็นเป็นผู้ห้ามนะ
ไปนะเพิ่นดูอยู่แล้วมันเฮ็ด
อืม
ไม่ทำ
เปิดเปิดเป็นกระดาษมัน
เปิดแล้วว่าปู ได้ตัวเดียว
เก้าเทียดิ
เอา มันจะต้องเอาอีก
เก้าเทียดิขอเก้าเทียดิมีเทีย
เอาเทียคนเด้ เพิ่นให้
เปิดเปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดไป
อ๋อวันนี้เปิดไปเรื่อยๆจนครบเก้า
นับเด็กไว้ก่อน
อืมเอาเปิดเบิ้งตัวนั้นเอาว่างไว้
เที่ย
ยันเลยครับ เรื่องฟัง
นี่บ่ล่ะนี่ปากกาบ่ล่ะฉัน
มีอยู่ค่ะมีปากกาอยู่ค่ะ
นี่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  เอาไปเอานี่
ได้เลขหกนะคะ
หก หก
รอบแรกได้เลขหกนะคะ
โอเค
เรื่องอะไรโยมชายเลยนะ
อืม
เดี๋ยวแค่นั้นละ
เราเท่านี้เพราะว่าเขาขอเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ให้เขาไปนี่
ขึ้นไป มันได้
จะ
คนไหนสามตัวแล้วเขาก็พ่อ
จะเอาจะลืมจะลืม เพิ่นบ่ให้ลืม
ขันว่าถึงเก้าเทียกับพ่อ
อืม
สามตัวแล้ว
เอา
หมุนเอาเนี่ยหมุนเอา
เอาต่อต่อต่อกันได้เด้อได้แล้วครับ
หก หนึ่งเจ็ด
เป็นหกหนึ่งเจ็ดนะคะ
เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกันเนี่ยนะโยม
นะคะอาจารย์
ครับ
อ่า
เป็นท้ายก่อนค่ะ
เอา เอาลูกพี่ไปไป
มันมีใจผ้าขาวเนาะลูกหน้าเป็นไห้ดีนี่เนาะ
นะคะ เป็นเลขหกหนึ่งเจ็ดนะคะ
แม่นบ่
ตัวที่หนึ่งเป็นเลขหกตัวที่สองเป็นเลขหนึ่ง
คันพื้นพันผมสิบ่เสียดอกนี่ผมพันกับมือ
ตัวที่สามเป็นเลขเจ็ดนะคะ
เออนี่ท่านก็มือเองดิ
ผมพันกับมือเองเลยนี่
เป็นหกหนึ่งเจ็ดนะคะ
ท่านก็มือเองอาจารย์เปิดเบิ้งเองว่าได้
เป็นขอสามตัว
มัน
แม่น
ถ้ามีที่เจ็ดรอบนะคะ
แค่เจ้าของคิด
เชิญเชิญเพิ่นกลับเฮาเชิญเชิญกลับลานบ่
เชิญแล้วครับเชิญแล้ว เชิญแล้วครับ
นนทิยาสิเขียนใส่หายนะคะเด้อ
แต่คนชายวันน้องดี
หมู่เจ้าที่เอาหยังมาถวายถวายไก่นั่นมา
ไปพ่อครับไปตามไม่เป็น เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มา
มาถวายวันนี้
ถ้ามันออกโพนี่หมู่เจ้าพากันมาและเด้อโทษโทษกันมาและเด้อ
ส่วนกัน นัดกัน
ครับครับเพราะ
นัดกัน
รุ่นพุ่นละ
แม่นพูดจริงฮอดดอกพูด
อืม
เออ
พุทธนาพุ่นน่ะ
พูดนาพูดนา
ใช้เจ้าเขียนไว้ตัวไหน
เป็นเลข หกหนึ่งเจ็ด
อ่าลากไป
ตัวไหนขึ้นก่อน
วงเล็บไว้เออนั่นละหก
ตัวหกขึ้นก้อนค่ะ
เออหมุนเลยนั่นน่ะ
อ่านั่นละ
พระอาจารย์เป็นว่าหมุนเลยนะคะ ไม่หนึ่ง
แต่เน้นหนึ่งเจ็ดจัดหนึ่งเจ็ดนักเนี่ย
อ๋อพระอาจารย์ว่าจัดหนึ่งเจ็ดนะคะ
ตรงนั้นหมุนร่องมันก็เลย หมุนร่อง
โอ้นี่ของข่อยอยู่ท้ายรถข่อยนี่มันเป็นสองตัวนี่
อืม
สอง อืมเป็นสอง อยู่ท้ายรถนี่แต่ว่าข้าเจ้าก็เร่งใส่แล้ว
อาจารย์อยู่ที่ให้รถเลขสองตี
เออมันเป็นแปดสองสองเจ็ด
พระ พระอาจารย์ว่าคันสถานที่ไม่ไม่บ่เคยเอาจั่งซี้จะแม่นแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แม่น
ฐานที่ยังไง
เออเฮากะมันมันก็เป็นของธรรมดา
แม่น
เนี่ย
ค่ะ
ความฝัน
อืม
ตั้งแต่ต้นยุคคนยังโง่คงใส่ดัง
แม่นปู
อันนี้เดี๋ยวเบิ่งกับกันยังกับตายอยู่เนาะ
ครับ
นี่ผู้เปิด
ทุกคนแต่ว่าดวงสิ้นวาสนา
อืม
คนเฮาเนี่ยมันอยู่ดวงสิ้นวาสนาเด้
ทำบุญมาหลายบ่
เออเอาเงินใส่ถุงแต่ว่ามันหมดบ่ถือถุง แม่นบ่มันบัดรวยไปหมองไหมก็มีเด้
มี มีละ มีไว้ลงทำที่ปู
ใช่มันมันคนเฮา
ช่องมังถูกเนี่ย
นั่งนั่งนั่ง
ยังยังยัง
อันรอเลขธูปเด้อค่ะเด้อ
กำลังกำลัง
กำลังจะหอดกลาง
หา
เห็นเห็นคนจะนึงไป
นะคะ
หาที่สามหนึ่ง
เพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายนำก็เลยรอเลข
เดี๋ยวกำลัง
เอา
ธูปก่อนนะคะ
ในเทียนตัวนี้เด้พอ
นะคะ
นี่นี่
ถ่าเลขธูปอีกสักน้อยนะคะ
ครับนี่ตัวนี้บริสุทธิ์
เออ
เพิ่นจุดธูปประกอบนำนะคะ
ไม่ได้
ตัวที่หนึ่งเป็นเลขเจ็ดนะคะ
อันนี้เฮาจูดก่อนเห็นบ่
ได้ครับ
ตัวมันนับขึ้น
มันก็ตรงเลยได้กับพ่อน่ะตรงลงไปนั่น
ตรงแล้ว
อ่าคันมันเป็นหนึ่งลงไปอีกก็เป็น
กันนะลุงปิดปิดใต้สายกันนะลุงอ่ะ
เออ
เพราะว่ามาเบิ่งในกล่องมันสิเห็นชัด
เป็นหกถือว่าแม่น ตัวเดียวได้แบบนี้
อืม
อืมนั่นละ
ตัวที่หนึ่งเป็นเลขเจ็ด
ตัวเทิงเป็นเลขเจ็ด
ครับ
คืออยู่
เออหนึ่งกับหนึ่งด้วย
คืออยู่
พอใหญ่ซองไฟใส่มันปะทะ
อีพอซองไฟใส่คักเลยเด้อไฟก็เห็น
เพิ่นเบิ่งกล่องพี่
อืมหนึ่ง
เบิ่งกล้องมันบ่ได้เห็นชัด
หนึ่งนี่เหรอ
ตัวที่หนึ่งเป็น
กันหนึ่งกับหกก็
คันมัน
เลขเจ็ด
โยโลด
เป็นเลขหนึ่งนั่นตัวตัวตัวนั่นตัวที่สามตัวแรกนั่นก็ โป๊กเลย
เออคันเป็นเลขหกอีกก็สิใช่โย่อยู่
น่า ไม่เข้ากัน ข่อยก็จะได้คลายไว้นี่แหละ
ว้ายเงินอยู่เฮียนเบิดบ่ต้องขายดอกพ่อ
แต่ยันมันโบหลายนี่แหละก็จะได้ออกมาอยู่หน้าก็ได้ เห็นมันหลายมันบ่ได้ออกมาอยู่หน้าที่น้อยอาจารย์นั่นบ่ แล้วเป็นทหารตัวของมัน ใหญ่
มาในของ
ดำปึ๊ด น้อยข่อยมาอยู่หน้าที่แรกก็ตำขาข่อยข่อยก็ ดินบ่ติ่งข่อยก็ย้ายย้ายเอามี แต่ หางหน่อย หางหน่อย
เป็นปริศนาเนาะ
อืม พิจารณาด้วยบัง ยันจะแจกเลย เดือด
แต่ว่าเป็นหยังคือตัวสุดท้ายนี่คือบ่อันนั้น
มันเสียบลง เลิกนะ
เป็นศูนย์คือเลขแปดเพราะว่าหัวคือหน่อยหน่อยคันว่าเลขศูนย์คือบ่ตัวใหญ่
เชียวหลุยพอ
มันต้องถูกลงเลิกเบิดนะ
บ่
บ่ค่ะเป็นน้ำถูกเพิ่นตัดเลขมาซ้ำนี่
ไม่ได้จัดออก
โอ้ยเป็นเลขแปดจะได้บ่
แปดวะน่ะ
แปด
แปดวะ
นี่แหละเขาว่าเสียงดวงดวงผู้ใดตีได้ก็ได้
แปด
พ่อใหญ่เอาไฟสายออกกันนะพ่อใหญ่
เนาะ
แปด
เป็นแปดเด้อค่ะเด้อ
นั่นแหละแปด
เป็นเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ
เจ็ดหนึ่งแปดเจ้าแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ
อืม พระอาจารย์เพิ่นว่าเอาตั้งแต่ตัวใต้ขึ้นมา
ผู้ขาย ผู้ว่า
อืมแปดหนึ่งเจ็ด
ผู้ขายที่
แปดแท้ว่า
ผู้ขายที่ว่าสูงแล้ว
แปด
อืม
แปดหนึ่งหก
เลขพันผ่าเป็น เป็น หกหนึ่งเจ็ด เลขธูปเสี่ยงทายเป็นเจ็ดหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ
ตัวทางแปดให้หน้านั่นเบิ่งเท่านั้นต่อ
แปดแปดว่าชัดบ่
อืมแปดนั่น
แปดบ่ชัดค่ะ
มันต้องแม่นได้ด่ากันบ่มีแปดเนาะจินตนาการว่าคันนี้ได้นี่ เห็นไหม
ค่ะ
นี่เมื่อตีได้สองอย่างได้ครับ
แปดนี่
โอ้แปดตีตกไป
แปดเบื้องเบื้องลักษณะนั้นแปด
แปดค่ะ เลขแปดค่ะ
แปด นี่ถาม
นี่บังนะยี่ปู
นะคะ
อ๋อ
เอ้ย
เดี๋ยวนะคะเด้อ
เรียบร้อย
ค่ะเป็นหกหนึ่งเจ็ด เลขธูปเป็นเจ็ดหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งเจ็ดนะคะในงวดวันที่หนึ่งหนึ่งมิถุนาสองห้าหกห้านะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ นะคะโซกโซกมันมันค่ะหวัดดีค่ะ หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ
ซื้อดอกผู้ค่ะ คุณผู้ค้า